แชร์กันว่อน ฮยอนบินและซนเยจิน เวอร์ชั่นตัวจิ๋วน่ารักมาก เป็นซีรีส์ที่ครองใจแฟนๆทั่วโลกเลยล่ะค่ะสำหรับปักหมุดรักฉุกเฉิน ยิ่งพระนางอย่างฮยอนบินและซนเยจิน เปิดตัวเป็นแฟนกันนอกจอด้วยแล้ว ยิ่งฉุดกระแสให้ดังเปรี้ยงไปมากอีก โดยเฉพาะในแดนตากาล็อก ประเทศฟิลิปปินส์นั้น ต้องบอกเลยว่าคู่บินจินฮอตหนักมาก ล่าสุดขนาดนี้มีการแชร์ภาพน่ารักน่ารักของสองหนูน้อยชายหญิง ที่ลุกขึ้นมาแต่งตัวและโพสท่าเลียนแบบฮยอนบินและซนเยจิน ในละครเรื่องนี้กันด้วย โดยผู้โพสต์มีการบรรยายแคปชั่นเรียกทั้งสองหนูน้อยนี้ว่า สหายผู้กองลิและยุนเซลี ซึ่งโพสต์นี้กลายเป็นไวรัสสุดฮอตทันที เพราะเด็กๆ โคฟต้นฉบับได้อย่างเป๊ะและน่ารักมากจริงๆ